สวัสดีทุกคนครับ vlog วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปรับเลนส์ 14 1.8 GM กันครับผมเป็นเลนส์ ultra wide มุมกว้างที่ผมจะนำมาแทนมา vlog แทนเจ้าตัวของ 24 1.4 ที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยมุมภาพมันแคบไปนะครับก็วันนี้วันที่ 15 พอดีนะครับเป็นวันเกิดของผมเองนะครับ 15 สิงหานะครับยังไงฝากทุกคนนะครับคอมเมนต์อวยพรให้ PD ให้หน่อยนะครับโอเคก็เดี๋ยวน่าจะไปกันวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมได้มาแล้วครับผมเลนส์ 14GM ครับนี่ มานัดรับที่เซ็นทรัลศรีราชาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเจ้าเลนส์ตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่านะครับว่ามันต่างกับ 24 ยังไงไป ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเลนส์ 14 แล้วครับเป็นไงบ้าง กว้างปะนี่ยังไม่ได้มองเลยนะให้ช่างแม่บ้านมองให้นะเป็นไงกว้างปะโฟกัสเป็นไงปุ๊บพับพับ ปุ๊บพับปุ๊บพับเฮ้ยอยากเห็นนะขอดูหน่อย อุ้ยดูดิ ยังกว้างอ่ะอุ้ยโคตรเจ๋งวันนี้ผมเอามาใกล้หน้ามากเลยนะแต่ว่า มันแบบ composition ดีมากเลยอะ เช จังเจ๋ง เฮ้ยชอบอ่ะชอบอ่ะอันนี้ก็เลนเก่านะครับเลน 24 1.4 GM นะครับเป็นเลนที่ผมรู้สึกว่ามันดีนะมันดีมากแต่ว่ามันแคบไปนิดนึงแต่ว่าตอนนี้มัน โอ้14เป็นอะไรที่แบบกว้างมากเปิดกันสั่น Active นะครับแล้วก็เปิดโหมด Wedding ด้วยมั้ง นี่เนี่ยอันนี้ยื่นใกล้หน้าเลยนะแบบใกล้มากแทบจะจูบกล้องแล้วเนี่ยอันนี้คือจูบกล้องเลย <laughs> สวยมากสวยมากชอบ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 อันนี้ตั้งค่า 4K 50 เฟรมครับมันก็จะโดน crop เป็นโหมด APS-C โหมดนะแต่ว่าภาพที่ได้เนี่ยก็ประมาณแบบระยะประมาณ 20 22 24นี่ยืดสุดแขน อันนี้มาใกล้ข้อดีของไอ้ 14 GM เนี่ยมันก็สามารถเอามาเล่นกับไอ้ 4K 50 เฟรมของ A7 Mark IV ได้เนี่ยแหละอนาคตก็จะได้เห็นนะครับ 4K 50 เฟรมหลังจากรับเลนแล้วนะผมว่าจะไปกินในนี่กันมาม่าโว้ยไปเจอในเฟซมากับติ่มซำโกอันที่มันถาดละ25 บาทเดี๋ยวว่าจะไปกินกันมันอยู่แถวบางแสนนะตอนนี้ผมมาอยู่ที่เซ็นทรัลศรีราชาเลยมาประมาณ20 โลก็ต้องขับรถกลับไปมันเป็นทางกลับบ้านอยู่แล้วไงเราไปนั่นก่อนมาม่าโว้ยนะครับเปิด5 โมงนะครับตอนนี้ก็นั่งรอไปก่อน โอ้ดูสิมันเห็นกว้างขึ้นละโอ้
โอ้โห
นี่เอาไว้เราไปเที่ยวกันเราก็จะถ่ายแค่นี้เอ้ยดูช้างสิ
ว้าเอว
ถึงแล้วครับข้างหน้านี้ ร้าน
อยู่ตรงไหนอะ
ใน GPS อ๋ออีกหน้าหนึ่ง
แต่ว่าจะได้กินไหมเนาะวันนี้
ฝนตก
ยังไม่ตกหรอกแต่ว่ามาคึมนั้นเนี่ย
อ๋อ คืนนี้
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้ ก็มองแล้วนะแบบว่ามันไม่มีร้านไหนที่แบบเห็นเลยว่าเป็นแบบร้านนั้นอะ
สาวสาวสาวไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยมาม่าโว้ย
นี่ไงมาม่าโว้ยโอ้โหนี่ทุกคน เฮ้ยกำลังมีนี่พอดีเลย
ถึงแล้วครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่ ร้านมาม่าโว้ย ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ตกหนักเลยอ่ะมันใกล้แล้วไง <laughs> มันใกล้จะตกแล้ว แต่ว่าบรรยากาศบางแสนตอนดึกนี่ถือว่าใช้ได้นะมัน เนี่ย วิวมัน วิวดีมากเลย แล้วมันก็มีร้านอาหารสตรีทฟู้ดเพียบเลยนะครับสามารถมาได้นะ ได้มานั่งข้างในครับผมเพราะว่าฝน <laughs> มาแล้วก็เลยได้มานั่งข้างใน งั้นแยกดีกว่ามันมีอย่างอื่นอ๋อมันมีหลายอย่างครับงั้นลุงเอาเป็นไอ้นี่เว้ย มาม่าหมูน้ำซุปใสมาที่กินน้ำซุปใสมาม่าหมูต้มยำเนี่ย
มาม่าหมูต้มยำ
ใช่และหนูก็สั่งพวกเมนูทานเล่นได้เลย คือมันมีเมนูเยอะดีนะ
อืม
เป็นแบบว่ากว้างสะใจมาก นี่ขนาดเปิดกระสันแอคทีฟเนี่ยหอยนางรมแล้วกัน
เราเอายำอะไรดี ไม่ปลาร้านะ
อะไรนะ
ไม่ปลาร้า
ใช่เอาแบบธรรมดาธรรมดา
ลุงเอาน้ำเปล่าใช่ปะ
ใช่ อ๋อเราต้องกินแบบไข่ไม่สุกเหรอ
แล้วก็แบบ เขากิน เขาบอก
เรากินเลย อืม อืม เปรี้ยวปิ๊ดเปรี้ยวปิ๊ดอืม เอาไม่อร่อยอ่ะอันนี้ทอดกรอบนะ อะไรนะ
มันสดมากเลย
ใช่นี่คือทะเล แต่ว่า ขอชิมต้มยำหน่อยแล้วกันนะ จริงอิ่มมาก
ฝนตกเนาะ
เสียดายนะฝนตกยังไงรีวิวหน่อยครับผม
เปียก
มาม่าโว้ยอ่ะเปลี่ยน <laughs> กูให้รีวิวมาม่าโว้ย
อ๋อมาม่าให้7 เต็ม 10เพราะว่าแบบว่ามันก็เป็นมาม่า ต้มยำปกติเนาะแต่ว่าชอบตรง
ใช่
signature เขานะเพราะว่าเหมือนไข่มันไม่คาวเนาะ
ใช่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 
เออไข่มันไม่คาวแบบว่า signature เขาคือคีบมาม่ารูดไข่ขึ้นมาแล้วก็กินอ่ะเอออร่อยนะ
อืม
แล้วก็ ร้านเขาไก่ทอดเด็ดมากแบบ
ใช่กินเหมือนกัน
กรอบนอกนุ่มในแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วคืออร่อย
คือควรเปลี่ยนชื่อร้านเป็นร้านไก่ทอดโว้ย
เออเพราะว่าไก่ทอดเขาทอดแบบอร่อยจริงๆ แล้วก็ยำหอยนางรมให้เยอะมาก
มัน
80 บาท
ใช่
ทุกคนแล้วเครื่องแน่นๆกระเทียมจุกๆแซ่บ
อืม มันฉ่ำแต่ไก่ฉ่ำจริง
ไม่แต่อันนี้ก็อยู่คือแล้วแต่ความชอบของคนด้วยนะ แบบบางคนอาจจะชอบรสชาติของมาม่าอะไรเงี้ย
อืมใช่
เออแต่สำหรับเราก็คือ7 เต็ม 10ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะอร่อยแต่ว่าเรามันยังไม่เผ็ดยังไม่ได้มีรสชาติต้มยำมากเนาะ
อื มใช่ใช่ใช่มันแบบ
เออ
รสมันยัง
ยังเป็นแบบ
นิดนึงนิดนึงแต่ว่า
มาม่าต้มยำแบบปกติอยู่อะที่แบบ
ใช่ แต่ว่าเครื่องเยอะนะ
อ๋อ เออใช่ใช่
เครื่องใบมะกรูด <laughs> ใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยละเล่นละเล่นหมายถึงปลาหมึก
เอ้ย ไม่แต่ว่าเขาให้สมราคา80อยู่นะ
กุ้งอะไรเงี้ยกุ้งก็ตัวใหญ่
ใช่ใช่แล้วก็ปลาหมึกทุกอย่างร้านเขาอะคือสดหมดเลย
อืมใช้ได้อยู่ลองมาดูครับร้านมาม่าโว้ย
แต่ว่าป้ายมันจะหลบมุมหน่อยเนาะ
ใช่หายากมากคือต้อง
ต้องใช้ตาเพ่ง
งมดีๆใช
<laughs> อย่างแรงเขาจะมีเป็นเต็นท์กระโจมเหมือนแบบเป็นเกาหลีอ่ะเออ
่
ประมาณนั้นแหละแล้วก็จะติดป้ายไว้ข้างในว่ามาม่าโวย
ใช่แล้ว
เขามีบ้านพักด้วยนะแต่ไม่รู้ขึ้นเท่าไหร่
ก็ไม่รู้ว่าจะได้พักหรือเปล่ามันดูไม่มีคนพักเลยนะ
<laughs> อาจจะช่วงนี้ไง
อืม
หน้าฝน
แต่อย่าลืมนะครับไปสั่งไก่ทอดด้วย <laughs> เด็ดจริงไก่ทอดเด็ดจริง
เออไก่ทอดอร่อยจริงเมื่อกี้ว่าจะสั่งเพิ่มแล้ว
อร่อยกว่า KFC อีกบอกให้
แต่นี่คือสามอย่างอิ่มเลยนะ
ใช่สามอย่างนี้ก็อิ่มแล้ว โอเค น่าจะไม่ได้กินอะไรแล้วมั้งเรากลับบ้านเลยนะครับ วันนี้ก็ขอปิด vlog การมารับเลนส์ 14GM ไว้ได้เพียงเท่านี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ คลิป YouTube มันจะได้ดันขึ้นเนาะโอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย